Мы никого не боимся.
Ready up.
Всякая война — вранье.
Lieutenant Price, the meeting is underway.
สวัสดีครับผมอาร์ซากุซ่ามาแคสเกมเมอ
Enemy transport sighted entering the target area.
ร์สวัสดีครับโซเชี ยลเฟเตอร์สไตล์ผมวันนี้ผมจะมาเพลย์เกม Call of Duty สี่ Modern Warfare ฮอฟกับ mission ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผม วันนี้เรารับรับบทเป็นกัปตันไพรส์เหมือนเดิมนะครับผม เราก็มาล่าอิมราน เซกาเฮลเหมือนเดิมนะครับผมจาก
The wind's getting a bit choppy. You can compensate for it, or you can wait it out, but he might leave before it dies down.
สองคลิป ที่แล้วที่ พูดไปนะฮะ
That's your call.
ข้างหน้าเหมือนมีการตลาดเกิดขึ้นนะฮะ
Remember what I've taught you.
ดูฮะรถจอดเต็ม เลย
Keep in mind variable humidity and wind speed along the bullet's flight path.
โอเคเดี๋ยวรอ
At this distance, you'll also have to take the Coriolis effect into account.
เป้าหมายมาก่อนแล้ว กันนะฮะ รอก่อนนะ มาแล้วฮะเป้าหมาย
Okay, I think I see him. Wait for my mark. Target acquired.
เปิดกระเป๋ามีทอง
I have a positive I D on Imran Zakhaev.
ลุงหนวดหยิบออกมาเช็คดู
Steady. Keep an eye on that flag.
เช็คดู แล้วก็โยน ให้สมุนเช็คดูนะฮะว่าเป็นทองแท้หรือทองเก๊นะฮะ
Watch for any change in wind speed and direction.
เปิดดู แล้วโยนกลับไป ใส่กระเป๋า อื ม
Ah, where did he come from?
ไอฮอ เฮ่
Patience, laddie. Wait for a clear shot.
บินอะไรตรงนี้แล้ว ไปแล้วไป ไปแล้ว ไม่มีอะไรหรอก โอ้ เอาแบมือมา อ่าเริ่มมีปัญหาแล้ว อ่าละเริ่มมีปัญหาละเริ่มมีปัญหาละ แกกับแกมนุษย์ลุงมีปัญหาละ เหมือนจะไม่พอใจอะไรสักอย่างคงจะเป็นทองปลอมมั้ง ฮะ
It's now or never. Take the shot!
ยิงแม่งเลยสั่งยิง ผมก็ยิง
Target down. I think I saw his arm fly off.
งงงงงงถึงกันหนีถึงกันหนีเฮ้ยอ๋ออย่ามา
Nice work, Lieutenant. We got him.
ยุ่งอย่ามายุ่งนี่ปืนบานะเฮ้ยมาหยามได้ไง
Shit, they're onto us. Take out that helicopter. It'll buy us some time. Great shot, Lieutenant. Now let's go.
โอเคไก่ตื่นละไก่ตื่น
They'll be searching for us.
ละ alert ละ alert ละ
It's time to move.
ไปแม็กมิเลียน วิ่ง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 ผม วิ่งก่อนเลย
We'll have to take a shortcut. Follow my lead.
เย้ โดดลง หย่อนสลิงลงนะฮะ โอ้ยระเบิดตึกทิ้งเลยเนาะ
Lieutenant Price, follow me.
ไป ท่าน
Delta two four, this is Alpha six. We have been compromised.
แม็กมิเลียนก็เรียกเพื่อนเรามารับแล้วนะ
I repeat, we have been compromised.
เวลา จำกัดด้วยนะฮะยี่สิบ
Now heading to extraction point four.
นาที ไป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 ต้องรีบหน่อยละ
Six, Big Bird is en route. E T A twenty minutes.
ข้างหน้าข้างหน้า
Don't be late. We're stretching out fuel as it is.
เยอะเยอะเยอะไก่เยอะไก่ไก่เยอะไก่เยอะ ทะลุครับทะลุแต่อีกตัวไม่ตัวหลังไม่ไม่ตายฮะต้องยิงซ้ำ เย้ ปาแฟดปาแฟด แฟดแบงตูมนั่นแหละฮะแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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  หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะ
We'll lose him in that apartment.
แล้วคว้างระเบิดกลับ
Come on.
ปุ๊บ หมาหมาหมา
He's down.
หมาตรงไหนวะเอ้ยแมมิเลียน โอเคแมมิเลียนรอดแล้วไปแมมิเลียนเร็วๆ เวลามีจำกัด เราต้องทำให้ทันเวลาฮะเพราะว่าน้ำมันของเพื่อนนี่มันจะใกล้จะหมดแล้วนะ อย่างที่บอกไว้ น้ำมันใกล้หมดแล้วเหลือครึ่งถังละเราก็ต้องรีบไปให้ตรงเวลานะฮะ โอเคเช็ค เกม save ด้วยฮะ ไม่ต้องกลัวตายแล้ว <laughs> ไม่ตายหรอก เราจะรอดไปด้วยกัน ข้างกำแพง เฮ้ยหมายิงทิ้ง หมาตัวไหนดุๆยิงแม่งไปเลยฮะ ถึงจะเป็นคนรักสัตว์ก็จริงเหอะ <laughs> แต่ตัวไหนดุมันก็จำเป็นจริงๆฆ่ามันจริงๆ
Stand by.
เฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ reload
Quick, plant a claymore by the door up ahead.
โอเครีบวาง claymore ไว้หน้าประตู เพราะว่ามันจะมานะฮะ
Got one!
เย่เย่ มาแล้วฮะเฝ้าประตูปึ๊บ มีไก่ไหม แม่มีเลียนนำเลย เฮ้ยข้างหน้า
More behind us.
ยิงแม่ง reload
He's down. Incoming helicopter!
Headshot
Snipe the bastard!
ฮอมาฮอมา
Right!
รีบยิงรีบยิง
Shoot the helicopter! We'll take it down together!
เย้ ถึงกับร่วง
Ah, you bastard.
และกล่าวคำว่าฝันดีโอ้โห มันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมมันไม่ยอม มันไม่ยอมแมมิเลียนเอา เล่นอะไรของแมมิเลียนเนี่ย โหกำลังหล่อเลย
Bloody hell, I can't move!
เป็นภาระตูจนได้ บอกแล้วให้รีบไปให้รีบไปทำประกันมาจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
The extraction point is to the southwest.
<laughs> ไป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 
We can still make it if we hurry.
เฮ้ยเงาเงาเงา เงาคนเงาคน
Tango's closing fast.
วิ่งเลยวิ่งวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายแล้ววิ่งซ้ายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
Put me in a good spot to cover you.
เออเออเออยิงหลังอีกยิงข้างหลังอีกเออแอบ แอบแอบ
Tango's moving in. Find a spot where I can cover you and put me down.
เฮ้ย ไก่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 อย่าไปสนอย่าไปสนเข้าป่าวิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าป่าข้างหน้ามีทางเข้าข้างหน้ามีทางเข้าวิ่งไปวิ่งไป นั่นแหละ let's go
Head for that apartment.
วิ่งเข้าตึก
We'll try to lose him in there.
วิ่งเข้าตึก โอ้ย กำลังเสริมมาว่ะ
Enemy's closing in. Put me in a good spot where I can cover you.
มาทางมาทางอากาศและทางบก มาเยอะไปไหน โอเค วิ่งไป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 เกม save แล้ว วิ่งไปต่อไปต่อไปต่อ แม่งไก่ตื่นมากันตื้อ ตื้
Tango's closing fast.
อหมา
Put me in a good spot to cover you.
ข้างในอาจจะมีคน หมามาอย่างนี้มันอาจจะมากับคนอันนั้นไงจริงด้วยเอามีดฟันเลย ไฟนอล ระเบิดหมดวะ เย้หมาตาย มีถั่วไหม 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 เอ้ยมีว่ะมีว่ะ เฮ้ยหมาหมาหมาเอ้ยเอ้ยกดวีหักคอ
It's time to move. Give me a lift.
โอเคไปไปไปเคลียร์ละเคลียร์ละ ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย สิบห้านาทีแล้วเหลือสิบห้านาทีแล้วไปเร็วไปเร็ว ด่วนเลยด่วนเลย เย้
We're almost there. The extraction point is on the other side of that building.
การที่จะโดนหมากัดนี่เป็นอะไรที่เสี่ยงมากเลย <laughs> ต้องกดให้ตรงจังหวะ จริงๆถ้าพลาดนี่คือตายนะฮะหมา นะ เข้ามาแล้วโอ้โหสระน้ำอือหือ ภาพสยองเลย <laughs> ทีนี้ โอ้ย สยองว่ะ เฮ้ยข้างหน้าไก่สองตัว รีบเก็บรีบเก็บสามสองหนึ่งยิง นั่นแหละ
Tango down.
แมมบิเลียนก็ยิงด้วยนะฮะ แมมบิเลียนมันก็ช่วยเรายิงด้วยนะฮะ อย่าไปคิดว่าเขาไม่ช่วยอะไรหรอกนะอย่าไปคิดงั้น เขาช่วยอยู่แล้ว
Alpha six, this is Big Bird, standing by for your signal, over.
โอเคมาถึงที่หมายละ มาตรงสนามเด็กเล่นแล้ว นะไม่ใช่สนามเด็ก
Our helicopter is standing by at a safe distance.
เล่นนะสวนสนุกอ่า สวนสนุกล้างฮะ
Put me down behind the Ferris wheel where I can provide sniper support.
โอเคถึงที่หมายแล้ว Object complete
This'll be fine.
วางแมปบิเลียนวางวางไว้ กับพื้นนะ
And if you have any claymores left,
โอเควางกับ
now is the time to use them.
ดักวัว วางกับดักวัว
The enemy is bound to enter this area, so find a good sniping position.
วาง มีเท่าไหร่วางให้หมดนะฮะแล้วกับดักอ่ะ
I'll signal the helicopter in thirty seconds.
เป็นหนทางสุดท้ายแล้วฮะที่จะเอาตัวรอดนะฮะ สุดท้ายก็มาเป็น Survivor หนึ่ง อีกลูกนึงเอาไว้ใกล้ๆเราดีกว่านะอย่างเช่น ตรงนี้แล้วกัน เพราะตรงนี้ จะมีจะเป็น
Find a good spot to snipe from and go prone.
อ่า ของไอ้พวกอะไรนะรถสนามรถอ่ามันจะเป็นจุดหลบอีกจุดนึง จะเป็นจุดหลบที่เยอะมากนะอย่าไปอยู่ตรงนั้นนานมากเพราะจุดหลบก็ไม่ค่อยจะมีด้วย โอเควาง ซี โฟร์ อีกลูกนึงวางไว้แคมอ แรงระเบิดจะได้แรงแรงแรงกว่านี้ เย่ มีวุธตกพื้น reload ให้หมด ดากุนอฟ เก็บมา reload ชึก เอา เอ เค มาปืนพกอย่าไปใช้ <laughs> นะใช้ เอ เค ดีกว่า เอ เค เป็นปืนที่แรงที่สุดแล้วในภาคนี้นะ มาพร้อมละเดี๋ยวคันหู
All right, lad. I've activated the beacon. Good luck.
โชคดี ไม่มีหนี้สวัสดี ครับถุย
Alpha six, we have a fix on your position. Hang tight. Big Bird out.
รอไก่มาก่อน
Tango's in sight. Let them get closer.
มาแล้วมาแล้ว
Stand by to engage. Open fire.
Open fire ปุ้ง ถึงกับหมอบกันทุกคนไปตรงนี้อีกหนึ่ง ร่วงร่วงแล้ว อ่าหมามาช่วยแล้วนะมาช่วยแล้ว โอเค ต้องช่วยหมาด้วย เป็นดงดีเลยเนี่ย
Target neutralized.
ระเบิดกลับไปแล้วระเบิดหนึ่งเฮ้ยตรงไหนยับ ขอใช้สมาธินิดนึงฮะ
He's down.
โดนวะ โอ้ย sniper มาด้วยวะ sniper มาด้วยถือดากุนอฟมาเลยเนี่ย
Tango down.
เดี๋ยว reload
Got one!
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
He's down.
เฮ้ยหมาหมาเฮ้ยแม่งมาข้างว่ะมาข้างว่ะ แม่งมาข้างเฮ้ย ฟังแฟนก่อน เฮ้ยหมาเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้ว
Target neutralized.
โชคดีนะแม็กมิลเลียน ไปสนามเด็กเล่นก่อน
Enemy choppers inbound!
ออกกำลังเสริมไม่อีกเอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิ เหนื่อยใจอีกแล้ว reload ยื้อชีวิตให้ให้นานที่สุด ตอนนี้เหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย เมตร พอจะมาถึงนะฮะ ส่งไว้ให้เยอะที่สุดเฮ้ยได้เวลาเล่นไรแผลงๆแล้วนี่ไงสอยนกสอยนก ไม่โดนวะโดนดิ โอ้ไม่โดนวะรอบนี้ ไอ้ลำต่อไปไม่พลาดอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงตัวไหนวะอืมยิงเลย headshot
Got him.
โยนเชือกมา ดักยิงฮะสอยดีครับ สอยดีครับร่วงถึงกับร่วงถึงกับร่วงถึงกับร่วงอันนี้โดนกลัวเลย
Tango down.
เอ้ยไม่ทันวะ มันยิงตรงไหนวะอืม headshot
Bradford, we are heavily outnumbered. Where are you?
ตรงไหนอีกอะ
Copy that, Alpha.
โอ้โหเยอะมาก ซี โฟ ซี โฟ ซี โฟ กดนั่นแหละ เย้ย
Got one.
เยอะเยอะเยอะ reload
Got him.
โอ้โหกระเด็น นี่แหละครับคนไทยบินได้ มีไหมอีกไหมมาอีกไหม
He's down.
จริงๆ เอ เค ยิงนัดเดียวก็ตายแล้ว <laughs> แต่ผมแถม โอเค สามพันเมตรสามโลละสามโลละ เอ้ยโอ้ย snipe snipe อันนี้ snipe อันนี้ snipe รู้เลยรู้เลยรู้ฤทธิ์มันเลย
Target neutralized.
ลูกซองก็มาด้วยได้ยินเสียง ลูกซองมาด้วย ตรงไหนวะว่าได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มอ่ะนั่นแหละลูกซองโอ้ย sniper อีกแล้วเฮ้ย sniper อยู่ไหนวะ sniper อยู่ไหนวะ มามาทั้งไก่ทั้งกาด เฮ้ยมาทีละตัวดิ รถ
Got him.
อีกสองพันอีกสองโลอีกสองโลสองจุดห้าโล
Tango down.
เย้ เฮ้ยกระสุน เอ เค จะหมดว่ะเหลือสี่สิบแปดลูกแล้ว เอา sniper มากัน ล่วงดีครับล่วงดีครับ เฮ้ยอื้อหือ อันตรายระวังระวัง ระเบิดระเบิดระเบิดไม่ได้แอมหรอกผมดูอย่างแบง
Another.
อ่าน่าเจอตัวละเจอตัวละเนี่ยอยู่ไหนครับนี่สอยดีครับสอยดีครับ สี่ร้อยเมตรโอเค ร้อยฮอมาจอดกัน เฮ้ยระเบิดเดี๋ยวคันแขนว่ะ เอ้ยเกือบแล้วฮอมาแล้วไปดีครับรออะไร ไปดีครับรออะไร กำลังไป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  ความแฟดความแฟดเอ้ยอย่าแฟดแบงวิ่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 งไปรับไปไม่เล่นไปไม่เล่นลุกขึ้นเร็ว บอกแล้วให้ไปจำกับการเอ้ยมาเลยตอนนี้เนี่ย เอ้ยใจเย็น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 ไปยิงลูกน้องนู่นนู่นไปยิงลูกคนนู้นไปยิงคนนู้นเออนั่นแหละนั่นแหละอย่ายิงเราอย่ายิงเรา ไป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 เอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขึ้นนอกขึ้นนอกโอ้ยอ้าว รอดแล้วโว้ย รอดมาได้ไงเนี่ย reload เย่ขึ้นนอกขึ้นนอกขึ้นนอกไปเพื่อนขึ้นนอก ยิงแล้วฮะ โอ้มาเยอะ รอดแล้วโว้ย อุ้ยแม่งภารกิจนี้โคตรยากเอาตรงๆแม่งมาอย่างเยอะ อุ้ยรอดมาได้ก็บุญละ <laughs> อ่า ชื่นชมบรรยากาศแม้กระทั่งซากตึกที่ที่โทนถล่ม แล้วก็จบภารกิจนะฮะโอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับกันนี้สวัสดีฮอฟ อย่าลืม subscribe ด้วยเนอะ